หลังสงกรานต์ไม่รู้จะดูอะไรนะผมให้มาดูเรื่องนี้นะผมก็คือไมเคิลบีจอร์แดนนะผมเล่นคนเดียวใน สอง บทบาท ในบทพี่น้องฝาแฝดในหนังเป่าผี The Sinners เรื่องย่อสั้นๆประมาณว่า สอง พี่น้องเนี่ยเขาแบบว่าประสบปัญหาชีวิตเลยแล้วก็ย้ายกลับไปในหมู่บ้านเก่าของตัวเองแล้วก็แบบว่าได้เจอเรื่องวุ่นๆได้เจอแบบพวกแวมพงแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะผมว่าในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่แวมไพร์อย่างเดียวนะผมก็จะมีพวกแบบซอมบี้ undead และจะมีอะไรเพิ่มเติมก็ต้องไปดูในเรื่องนะผมก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะผมว่าหนังเรื่องนี้ใช้ทุนสร้างประมาณ เก้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะผมซึ่งน้อยมากนะผมเมื่อเทียบเท่ากับระบบ IMAX โดยทั่วไปนะและยิ่งใช้กล้องฟิล์ม IMAX ถ่ายทั้งเรื่องด้วยรู้สึกว่า เก้าสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันน้อยมาก ซึ่งไอ้กล้องนี้ก็คือกล้องเดียวที่โนแลนใช้ถ่ายนี่แหละผมก็เลยคิดว่าไอ้ เก้าสิบ ล้านเหรียญเนี่ยมันน้อยเกินไปหรือเปล่าแต่ที่ผมไปอ่านรีวิวคร่าวๆนะผมไอ้หนังเรื่องนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดู Blade Blade ก็คือของมาเวลแล้วผมที่แบบว่านักล่าแวมไพร์แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะผมว่าผู้กำกับและผู้เขียนบทคนนี้ก็คือว่าเขาเคยแบบว่าส่งเสนอบท Blade ภาคต้นไปเสร็จแล้วก็มาเวลก็คงไม่เอาแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะแบบทะเยอทะยานจนเกินไปมันโหดจนเกินไปเขาก็เลยเอามาปรับเปลี่ยนแล้วเอามาใช้ในหนังเรื่อง The Sinners แทนมันก็เลยให้ความรู้สึกเหมือนกำลังดู Blade อยู่แบบว่า Blade ภาคต้นซึ่งถ้าสังเกตจริงๆนะผมก็คือแบบมันคือ Blade ในเวอร์ชั่นแบบต่างออกไปอะไรทำนองนั้นทั้งเรื่องนี้นะผมก็ยังเป็นเรท R นะผมก็คือเลือดสาดมีฉากเซ็กมีฉากแบบฆ่ากันตุยทั้งเรื่องเลยนะผมรู้สึกว่าคุ้ม IMAX แน่นอนนะครับเรื่องนี้แต่ด้วยเรื่องนี้นะผมมีเครดิตสองเครดิตนะผมอาจจะปูทางไปภาคสองนะผมถ้ามันได้ทำกำไรนะก็อย่างที่บอกนะผมก็คือหนังเรื่องนี้ถ่ายทำด้วยระบบ IMAX โดยเฉพาะ IMAX แบบโนแลนเลยแบบใช้กล้องเดียวกับโนแลนถ่ายเลยและรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันมีอนาคตที่ดีเลยรู้สึกว่าเราอาจจะได้ดูภาคสองในอนาคตถ้ามันได้ทำกำไรจริงๆนะก็ไปล่าแวมไพร์พร้อมกันนะผมกับ The Sinners นะผมฉายในระบบ IMAX เพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสามสิบ เมษายนในโรงภาพยนตร์นะผม slash ไว้แค่ว่าในโรงภาพยนตร์ IMAX นะครับผมก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นระบบ IMAX และมีนักแสดงเล่นเป็น สอง บทบาทอีกแล้วนะผมเรื่องล่าสุดก็เป็นเรื่อง Mickey Seven นะผมก็จะมีโรเบิร์ต